ร้านข้าวต้มเด็ดๆในตลาดรังสิตไม่ได้มีแค่ร้านเดียว ยังมีอีกร้านหนึ่งที่ฝีมือขั้นเทพอยากให้ลอง ตอนนี้กลายเป็นลูกรักของเราไปแล้ว ร้านเปี๊ยกโภชนาเปิดหลบมุมหน่อยแต่ลูกค้าประจำเพียบ และส่วนมากเป็นคนในพื้นที่ค่ะ คิวไม่เยอะมาปุ๊บก็ได้โต๊ะปั๊บมันดีตรงนี้ มีที่นั่งในร้านและด้านนอก วัตถุดิบสดใหม่ใส่ปิ๊งอวดกันเปิดเผยหน้าร้านตามสไตล์ร้านข้าวต้ม เมนูโดดเด่นที่กินมาหลายรอบ อย่างแรกเลยคือตระกูลผัดผักต่างๆ ผักกรอบเด้งตัดแต่งมาอย่างดี หอมนัวมาก ทายสิเคล็ดลับอยู่ตรงไหน อยู่ตรงที่ใช้น้ำมันหมูผัดค่ะ แล้วใส่กากหมูมาด้วย ยิ่งเพิ่มความหอมเข้มข้น ยิ่งผัดกับปลาเค็มนะโหยสุดๆ คืออร่อยมากค่ะ เขาใช้ปลาเค็มคุณภาพดีมีชาติตระกูลโคตรนัว อย่างที่สองที่ว้าวเลยคือตระกูลหมูสับแม่เจ้าต้องยกให้เป็นเบอร์หนึ่ง อย่างหมูสับผัดน้ำเลียบจานนี้ หมูนุ่มเนื้อเยอะมันน้อย
หอมหนำเลียบเข้มข้นทุกอณู
อร่อยมากจนต้องซื้อกลับบ้านเลย หมูสับปลาเค็มมันนัวมันเผ็ดแซ่บและยิ่งมีกากหมูกรุบๆใส่มาด้วยนะหืม
โดนซะยิ่งกว่าโดน
ต้มบ๊วยหมูสับชอบตรงที่ไม่เปรี้ยวโดดน้ำซุปกระดูกหมูเข้มข้นสดง่ายสดเพลิน แล้วดูค่ะหมูสับให้เยอะมาก ตักเท่าไหร่ก็ไม่ยุบเลย เมนูอื่นๆก็อร่อยใช้ได้นะ อย่างหอยลายผัดพริกเผา ใช้หอยลายตัวโตเนื้อเต็มฝาผัดมาเค็มหวานหอมโหระพาค่ะ และนี่ปีกไก่ทอดร้อนๆหมักมาเค็มพอดีพอดี ต้องสั่งทุกครั้งเลยอะส่วนเมนูยำๆยังเถียงกับเพื่อนอยู่นะ คือเพื่อนเราอะบอกว่ารสเบาไปนิดไม่แซ่บสะใจ แต่เราว่าโอเคนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินรสไม่ค่อยจัดซุปเปอร์ตีนไก่ ตุ๋นมาเปื่อยลื่นปลื้ดยำผักกระเฉดผักกระเฉดเด็ดเอามาแต่ยอดดีมาก ส่วนไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนี่ยต้องขออภัยจริงๆค่ะ ยังไม่ถูกปากแบบที่เคยกิน ชอบที่นี่ตรงมีของหวานล้างปากด้วย เป็นไอติมโฮมเมดเจ้าดังจากในกรุงเทพเลย อร่อยและคุณภาพดีจริง ถือเป็นร้านข้าวต้มที่ตลาดรังสิตที่อยากให้ทุกคนมาเปิดใจลองค่ะ
เมนู
ที่เด่นๆของเขาคืออร่อยไม่แพ้ใคร ร้านเปี๊ยกโภชนาเปิด ห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มปิดวันอาทิตย์ค่ะ